มื้อนี้มาเริ่มต้นจากบ้านห้วยมะลี มาเอาบุญคือเก่า ติดป้ายคือเก่าเหมือนเดิม
ไปหาอีน้องเลย
พี่น้องอยู่ไส
อยากได้ไข่
นั่นละเอาลวดมัดใส่กับหลักเพิ่นละพอ ออกทางนอกได้บ่ เออ
บ่เรื่องว่าคุณเรื่องสร้าง
เหมาะเหมาะเหมาะ
ยังบ่หลายเลย ยังบ่หลายเลย เศร้าตัวน
อยู่ในวัดพุ่น
มีไปที่บ้านกับสิเมื่อหรอ
วัดป่า วัดบ้านโนนสว่าง เลาะเบิ่งวัดเพิ่น วัดเป็นป่าดีดี วัดสว่างสุทธาราม ฮะ ธาตุติปู่ ของแท้เด้หลวงพ่อเพิ่น วัดป่า โอ้ เข้ามาเย็นจ่อยๆ เลย ปานสวนโมกขพลารามเลย พุ่น เพิ่นปลูกต้นไม้ทั้งนั้นเลยวัดเพิ่น บ่ให้มีหม่องว่างเว้นจากป่าไม้ ป่าไม้ ศาลา ศาลตาปู่ เพราะมันศาลปู่ตาและศาลตาปู่ ปู่ เฮ็ดอีหยัง <laughs> ครับผม
เฮ็ดเล่นให้หลวงพ่อใหญ่
โอ้
ผมคือดอกเงินละ
โอ
เป็น้ไหนป่าขึ้นบ่กันหน่อยทุกมื้อนี่
ครับผมขึ้นอยู่หลวงพ่อ
แล้วบ่ได้ไปกลางดังนี่โยมมันบ่
เห็นเขาเจ้าเซี่ยวๆอยู่นะก็เลยว่าไปตามก่อนมันแหละ
เจ้า ไปไหนเนาะกันหน่อยนี่
โอ้ ติดป้ายงานฉลองโบสถ์ละ
โอ้ผมนี่ม่อนเลยม่อนเลย
ครับ
อันนี้ผมคิดเล่นซื่อๆดอก
เพิ่นขุดใหม่ติหลวงพ่อนี่
แม่นเก่ามันละเก่ามันจกไหมเนี่ยผม
มันคือใสๆเนาะงาม
อันนี้พอ
น้ำมันออกบ่อได้เนาะ
ว่าสูบมันใส่ตัวกันหน่อย้
โอ
นั่นก็จังเอาอันนี้มันใส่นี่เฮ็ดให้มันเที่ยงจังหน่อย กันดอกผมว่า
ครับ
เฮ็ดอัน
สิเฮ็ดอิหยังกาวาบัดนี้ตัวนี้
เสือไปตั้งไว้กลางน้ำจักมันสิเป็นหยังกันหน่อย้
โอ เอาเดี๋ยวมันก็ค่อยเป็นไปตาม
จังว่าแล้วเฮ็ดความสวยงามมันซื่อนะ
แม่นแม่นแม่น
บ่มีหยังไว้จากคนบ่มี
ครับ ประดับตกแต่ง
บ่มีอินนั่นพร้อมนี่นะเฮ็ดไป
เฮ็ดตามความรู้สึก
ตาม ความรู้สึกเจ้าของคิดว่าเลยเฮ็ดไปตามนั่นซื่อ
ครับ คิดว่ามันสิงาม
แม่นคิดว่านั้นในใจของเจ้าของเฮ็ดไว้แล้วก็สิไปซอยมหาวิทยาลัย
ครับ โอ้เพิ่นเฮ็ดอิหยังหลวงพ่อวีระ
เรา เขามาถวายพระพุทธาภิเษกแล้วก็
ปริวาสบ่ โอ้
ต่อด้วยกฐินนะผม
ครับผม วัด ร่มรื่นดี วัดบ้าน โนนสว่าง มาติดป้ายอยู่หน้าวัดเพิ่นพอดีนะ สวยงาม เหมาะ วัดศรีธราราม ศรีธรารามบ้าน ม่วงซุ่ม
ตีห้าวหนึ่งก่อนเลย คันแรกตีห้าวหนึ่งก่อนเลยก็ต้องเข้าหาที่ไป
อากาศแจ่มมื้อนี้
ตัวมันถึงเนี่ยแหละที่เลย
ถึง
ตัวมันถึงเนี่ยแหละ ถึงถึง เพราะว่าเขาจะได้ดูเดือดจัดเลย มันบ่ดันกัน แต่ละห้าวหนึ่งเลย
เอาทางในก็ได้แล้วพอ โผล่กันข้างนอกมันสิงามบ่กาว่า
รถมาใช้ก้นรถมาใช้ ที่ประตูรถผมก้น ฮะ มันรถบ่
เออ
ตีพาเลยตีกลางของมัน
เก่งนะ
ยาวเสียแต่มันสั่นว่า
คือตั้งแต่ข้อ
ป้ายเหมาะเจาะพอดีเลย สัวที่ฮอกสัวที่ฮอดธงที่พอ ให้มันเล่มไปเรื่อยๆก่อนนั่นบ่ โอ้ อยู่บ้านทลาด บ้านทลาดที่ฉลองโบสถ์พ่อก็เลยเอาป้ายมาติด
เล่นได้บัด
เดือนกุมภา ที่4 5 6 7 8กุมภาเด้อพอเด้อ เดี๋ยวบุญ นั่นมันของเสียของ แต่ละหมองติดป้าย อันนี้บ้าน มัน คือบ้านม่วงซุ่มม่านมา วัดจอมมณี บ้านนี้เขาเจ้าก็เฮ็ดปลาสมปลาหยังคือกัน ติดเขื่อนอุบลรัตน์คือกันล่ะก็ได้ วัดแต่ละวัด งอมแงมงอมแงม ใส่หน้าวัด ใส่หน้าวัดทุกวัดทุกวัดไปเลย ซุ่มไม่ออกมาจังหันมันจะได้เห็น คนผ่านไปผ่านมาในเส้นทาง นี่เส้นทางไป โอ้ แดดกำลังออก ฮ้อนขนาดเลยบัดนี้ อ้าว ผู้ซอยเป็นไดก็ว่าแล้วเนี่ย <laughs> ว่าที่ผู้ซอยบ่ โรงพยาบาลโดดนะ แน่นอน
เนี่ยมันอยู่กับขางแหลมพอดี
เอาไปนำเร็ว
ที่นี่โฮมดีแต่ว่า
เขื่อนลำบอง เขื่อนบ้านตาดให้
โอ้ขาแม่หัวก็มือออกแน่น้อยนึงทุบๆปวด ขานั่นเลย
ขาเขาก็ไม่หรอก
อาทิตย์ เนี่ย โอ้หัวกระปังมันก็ล่ม
ผู้ซอยจอนควันเนื้อ
แย่พาล่มไปพุ่นไหล
ทุบลงกว่านั้นเนี่ย
แย่พาล่มไปพุ่นทางนึงมันก็ล่มไปเห็นบ่นั่นมันคือกันได้ไหม
ขอโทษครับ
เตี้ยล้นหนามันที่พิการนั่นเนี้ยบ่ขึ้นน่ะ
ขอโทษครับ
ว่าให้มันคือกันกับตัวนั้นอย่าไปให้มันล่มพาล่มไปพุ่น
ฮะ
เดี๋ยวต้องมาทางเนี้ย
โอ้บ่มีดอกพอ
ว่าคันท้อเดี๋ยวเห็นเพียงสี่แล้วบ่มีดอก
งามบ่
โอ้ยบ่เป็นหยัง มันบ่ได้ทำลายย้อนดอกของใหม่ซ้ำป้ายซ้ำนี่ มันบ่เสียหายเลยมันดอกไป แล้วงานแล้วเขาเจ้าก็ถอนออกจัดการเอง
งาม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  หน้าวัดเขาทอง นพคุณ
เอาล่ะ
โอ้งามงามงาม
สำหรับพ่อค้าหาเงินมันบ่ไกลดอกไปเรื่อยๆ
ติดป้ายหน้าวัด เขาทองนพคุณเรียบร้อย เอ้ยมาเบิ่งหมู่เขื่อน นี่เขื่อนลำบองเขื่อน ที่เข้าเจ้าเป็นสถานที่ท่องเที่ยวเด่น นี่มองน้ำลดลง แสดงว่าน้ำมันเต็มไปตัวนี่ น้ำเต็มน้ำล้นพอดี ไฟน้ำล้น งูชิงมิงเลย บินมองๆเลยแล้วลงไป โอ้อันนี้มันแง่หนึ่งเลยเนี่ยทางหน้านี่ก็คืออีกแง่หนึ่งมองน้ำไป ปูนอีกแง่หนึ่ง ปูนแง่หนึ่งไปทางพี่อีกแง่หนึ่ง น้ำ ไหลเติบมันต่อไป เขื่อนลำบอง เขื่อนใหม่ อ่างเก็บน้ำใหม่อยู่เทิงหลังภูเก่า เพิ่นเฮ็ดเป็น อ่างเก็บน้ำ ตาดไฮ ลมหนาวมาวีวี ห่างเทียก็ฮ้อนห่างเทียก็แดดแห้ง ที่นี่ตาดไฮ ลองถ่ายรูป อ๋อไป ที่ใหม่ต่อ พระพุทธรูปใหญ่ว่ามันใหญ่ที่สุดในจังหวัดหนองบัวลำภูนั่นแหละ ใหญ่มหึมาแห้ง ว่ามันในฝ่ามือมัน นอนได้เป็น10คนเลยนะ พระพุทธรูปสร้างมาทันแล้ว คัก มาพักฉันเพล นี่ฉันเพลไปติดป้าย วัดบ้านหนองปลิง พักฉันเพลพักฉันเพล จอห์นคอนเนอร์ กำลังแต่งเพลอยู่ โอ้หลวงพ่อมันก็ยัง อารมณ์สุนทรีแต่ว่า
ทางนั้น ไม่เบิ่งดูนี่ทางนี้นี่ยกบ่ยก ฮะ
ยกอะเนาะ
ปัดก่อน ปัดก่อน
พอดีไป อย่างนี้ละไม่อ้วนเอาเขามาตรงนี้ก่อน นี่น้ำขามันนี่ละเอียด แม่นบ่
เอาขึ้น
ให้แหลม
ขามันงาออกงาเข้านั่นนะมันเลยอันนี้
นะ เดี๋ยวเอาไป
เอาไปอ้วนอ้วน
เบิ่งเบิ่งสายตา
เดียวเดียว นี่ละจอดกระตีรู้
รู้
เอาขึ้นนี้กันว่าจอนทางนี่ ทางไปมันออก
ตั้งนี่ก่อนเลยตั้งนี่ก่อน
ตีเลยตีเลยที่ร้อนทางนั้น
ตั้งเพราะทางนี้ก่อนเนี่ย
วัดศรีวิสุทธิ วราราม บ้านไส้มุ่น บ้านหนองขามมาได้ หนองอูหนองขามกุดแฉไส้มุ่น ติดป้ายบอกบุญ บ้านเพิ่น นี่ฮอดเจดีย์ วัดเพิ่น
อ๋อที่น้ำขาแล้วมึงเนี่ยว่าเสี่ยวออกมามันเทียงมันบ่เทียง
หน้าวัดโนนหลังขอ บ้านหนองอุ ไส้มุ่นศรีบุญเรืองหนองบัวลำภู มาติดป้ายคือเก่าเหมือนเดิม
ตีพา ตีพา หัวลอยเด้อเลยตีพาไปตีพับลงหุ่นหนอ
เออ
โอ้
หมุน
มนเราจะให้มันพับลงไปทั้งใหม่หัวคุณเห็นเอาไว้มันบ่งาม
โอ้ มันบ่ลงนี่มันเลยหมุนนักนี่
เดี๋ยวตีมันต้องอยู่
มันบ่ลงดิ
โอ้ยอยู่ใส่กันบ่ตี
วัดว่าอารามเพิ่น วัดแต่ละวัดก็ มีแนวคิดการสร้างบ่คือกันแต่ว่าโซนทางนี้เพิ่นสิมีมักสถูปแบบนี้ วัดว่างั้นคือกัน วัดสถูป อาจจะเป็น เจ้าวาดองค์ก่อน เนี่ยเพิ่นมาสร้างไว้ เจ้าวาดมรณภาพ ทรงกระใสเด้นี่ อาจจะเป็นจั่งซั้นล่ะ โอ้อุโบสถโบสถ์เพิ่น วัดบ้านโนนลังขอ เทวดาจั่งใดคือ พูนตีป้าย
เวลาเขาเจ้าคงเขาเจ้าก็เห็น
ไป
ว่าบ้างได้อยู่เสาใช้
มันถึงอยู่เอา
เอาถึงอยู่ถึงอยู่
เวลาหาอยากตัวงามไปเฮ็ดแบบนั้น
มีน้ำปลาน้ำดอนก็มีเนาะป้ายก็ได้
เดี๋ยว อย่าพึ่งเนี่ย เดี๋ยวไม่เอา
เส้นนี้ไปบ้าน กุดแฉะหนองอูหนองขาม เส้นพุ่นไปภูเวียงไปศรีบุญเรือง วัดสิริมงคล บ้านห้วยหวก ตำบลหน้าฝายหมู่2ศรีบุญเรือง หนองบัวลำพู มาติดป้ายอยู่หน้าวัดเพิ่น บ้านนี้เพิ่นมีอัน เฮ็ดอัน กองข้าวเป็นอาชีพ กองข้าวขาย อยู่ในวัดเพิ่นนั้น คนตากข้าวเต็ม มานั่งเฝ้าเลยติคุณแม่ <laughs> นั่งเฝ้าตากข้าวเลยติ อ๋อ ติดป้ายบอกบุญนั่น งานฉลองโบสถ์บ้านทะลาดวัดบ้านทะลาด แม่น เดือนกุมภา 4 5 6 7 8เด้อ 4 5 วัดเพิ่นร่มรื่นดี เป็กเป็ก ตอกเป็ก
เป็นตะเนียนมั้งล่ะ